เพลงโบราณนวดข้าวของจังหวัดราชบุรีนะคะ เพลงพานฟาง ผ่านเถิดนะก็แม่ผ่านเชยไวเชยไว ผ่านเถิดนะก็แม่ผ่านอย่ามัวนั่งรอบรอบอยู่ขอบลาน มาช่วยกันผ่านฟังเอ่ยชาแม่เอ่ยฟางเอ่ยอย่ามัวนั่งรอบรอบและอยู่ขอบลาน อย่ามัวนั่งรอบรอบอยู่ขอบลาน มาช่วยกันผ่านฟังเอ่ย ผ่านเถอะนะก็พอผ่านเชยไวเชยไว ผ่านเถอะนะก็พอผ่านอย่ามัวนั่งตาบุยคุยวัวลาน มาช่วยกันผ่านฟังเอ่ยชาแม่เอ่ยฟางเอ่ยอย่ามัวนั่งตาบุยคุยวัวลาน อย่ามัวนั่งตาบุยคุยวัวลาน มาช่วยกันผ่านฟังเอ่ยต่อไปเพลงสงคอลำพวนค่ะ จะร้อง